ที่จะฟ้อง น้องโบอยู่เช่นกันอย่างที่น้องโบบอกนะคะจะมีหนึ่งหมายจะมีอย่างที่ดิฉันบอกไม่ใช่น้องโบบอกอย่างที่ดิฉันบอกจะมีหนึ่งหมายจะมีสองหมายจะมีสามหมาย ถ้าเราไม่ได้สนใจเราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรค่ะบอกเลย คนพวกนี้จะประกาศฟ้องอะไรยังไงคนที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลนี้คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือตัวทนาย คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวทนายคือได้รับการว่าจ้างมีงานเข้ารัวๆจะฟ้องอียานสัก4-5 หมายก็ได้จะฟ้องใครสัก4-5 หมายก็ได้งานมันเข้าเขาได้อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะการฟ้องคนที่อยู่ต่างประเทศทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่กลับมาเมืองไทยหรอก แทนที่จะแนะนำวิธีอื่นที่มันถูกเกินกว่าก็ไม่ได้แนะนำกันก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยบูมน้อยเนี่ยมีการยอมรับ ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียเคยทะเลาะกันแล้วก็โดนเมียขวดเบียร์ตีหัวเพราะตัวเองไป กึ่งนอกใจเมียเขาบอกเขานอกใจนะเขาไม่ได้นอกกายเขานอกใจคือแอบคุยมีเมียอยู่แล้วแต่ตอนนั้นอุ้ยผมยังหนุ่มยังแน่นมันก็เป็นธรรมดาเนาะคือหาข้ออ้างให้ตัวเองได้ ว่าอายุ25แล้วก็คือไปคุยกับสาวไม่ได้เป็นกิ๊กกันหรอกแค่คุยกันนั่นแหละค่ะเขาเรียกกิ๊กตัวเองมีลูกมีเมียอยู่แล้วไปคุยกับผู้หญิงอื่นไปนั่งเฝ้าเขานั่นแหละเขาเรียกกิ๊กค่ะ คุณนอกใจเขาจะนอกกายหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะคะแต่คุณก็บอกว่าคุณแค่นอกใจนะคุณไม่ได้นอกกายไม่ได้ผิดอะไรมากมายแต่ผมก็เป็นคนดีเห็นไหมเมียยังอยู่กับผมเลยแต่คนอื่นเนี่ยผัวเมียไม่อยู่ด้วยกันหย่ากันจริงๆคุณจะต้องไม่ชมตัวเองจะต้องเป็นเมียคุณที่ออกมาพูดว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแล้วที่อยู่ด้วยกันก็คือมันเป็นความรักเขาได้พิสูจน์ให้เห็นไม่ใช่ตัวคุณมาพูดว่าคุณเป็นคนดีเมียเลยยังยอมอยู่ด้วยผมพาเมียทำนู่นผัวหาบเมียคอนเราเห็นอยู่ทุกวันนี้ใครเป็นคนทำนะคะไม่ว่าจะอย่างไรไอการที่จะมาบอกว่าถ้าเป็นตัวเองทำผิดนอกใจเมียมันเป็นเรื่องธรรมดานะ25ผมยังหนุ่มยังแน่นคือทุกอย่างมีข้ออ้างหมดนะคะ ในขณะที่พอเป็นเรื่องของสาวิตรีคุณด่าทอเขามึงไปแย่งผัวเขามึงไปนั่นมึงไปนี่ แต่ของคุณคุณบอกคุณแค่นอกใจนะคุณไม่ได้นอกกายจะนอกใจหรือนอกกายนอกไหนก็ตามทีดิฉันว่ามันมีความผิดเท่ากันค่ะ ไอ้ลักษณะชื่นชมความสวยความหล่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงคนไหนสวยผู้ชายคนไหนหล่อหรือ คนนี้คุยแล้วเข้าใจกันดีมันยังเป็นเรื่องค่อนข้างจะปกติอยู่ถ้าไม่มีความเป็นชู้สาวเข้าไปนะคะจะนอกใจหรือนอกกาย ถ้าคนที่สามคือเมีย หรือคนที่สามที่เป็นผัวถ้าเป็นผู้หญิงนะคะไปนอกใจผัว คนที่สามเนี่ย เขาไม่ยอมรับตรงนั้นผิดค่ะ ของคุณคุณมีข้ออ้างทั้งหมดแต่ของสาวิตรีมันต้องผิดมันต้องเลวมึงรู้ว่าเขามีผัวแล้วมึงไปคุยอะไรกับเขาทำไมมึงไปมีใจรักอะไรทำไม ถ้าเราอ่านไอ้แชทที่พวกเขาเอามาให้อ่านกันดีๆเนี่ยเราจะเข้าใจ ว่าอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลัง ความรักหรือความรู้มันเกิดก่อน ความผูกพันหรือความรับรู้อะไรเกิดก่อนเกิดหลังและบุคคลที่สาม เอาขวดเบียร์ไปฟาดหัวผัวไหม อ่ะมันต่างกันตรงนี้นะคะเพราะของตัวเองคุณจะมีข้ออ้างทุกอย่างโอ๊ยผมยังหนุ่มยังแน่นผมนั่นผมนี่ผมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่นะไม่ได้นอกกาย มันไอ้เรื่องนอกกายมันจับมือใครดมไม่ได้คุณไปนั่งเฝ้าได้นะคะอันนี้คุณพูดด้วยตัวคุณเองไม่มีข้อสนับสนุนยืนยันแต่กรณีสาวิตรีเนี่ย มันเห็นอยู่ในเรื่องของระยะทาง การพบเจอกันครั้งเดียวที่สนามบิน พวกคุณก็พากันลุมด่าเขา แต่พอพวกคุณทำพวกคุณมีข้ออ้างทุกอย่าง มีข้ออ้างได้ทุกอย่าง แต่ก็อย่างน้อยก็ยังยอมรับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นปกติ ที่เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งก็คือว่าก็เราไปเล่าให้เขาฟังเองแน่ใจเหรอคะว่าคุณเป็นคนเล่า ไม่ใช่เด็กในร้านคุณแอดมินของคุณเหรอคะที่เป็นคนเล่าหรือเมียคุณระบายทุกข์จำ FC ผู้ใหญ่คนหนึ่งได้ไหมคะที่คุยกับเมียเขาบ่อยๆแล้ววันหนึ่งพอรู้ว่าไอ้ผัวนี่ไปตรวจอะไรของเมียก็เลยโกรธมีความรู้สึกว่าไอ้ที่คุยกัน เมียเขาเป็นคนเล่าเองหรือเปล่า เอางี้นะแต่เห็นไหมถ้าสมมติว่าเป็นแอดมินที่สนิทกับคุณไปเล่าหรือเมียคุณเป็นคนเล่าคุณจะรู้สึกยังไง มันก็เหมือนกับว่าคนที่สายพิธีไว้ใจเรียกเป็นพี่เรียกเป็นอะไรเคารพนับถือ มีเรื่องอะไรสำคัญเรื่องของจิตใจก็ยังไปคุยด้วยแล้วก็เอาออกไปแชร์อีดอกพวกนี้จะเอาไว้ทำเหี้ยอะไรคะ
แซลมอนจากนอร์เวย์ ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ
ค่ะในส่วนของวันที่เช้าวันจันทร์เธอก็ต้องไปเยี่ยมพวยตามปกตินะคะอันนี้นับถือจิตใจเลยนะเพราะว่างานในนายังไม่เสร็จ มันมีอะไรที่มันเยอะเยอะเยอะมากๆที่จะต้องดูแลเห็นไหมคะเพิ่งจะมาทำทางเดินกันตรงนี้ เพราะเอาเวลาไปสนิมสร้อยทำอะไรก็ไม่รู้ที่อีเถิกอยากให้มันมีขึ้นมา ไอ้ทางเดินตรงนี้จริงๆมันควรจะต้องทำให้เสร็จให้ได้ก่อนวันนี้มันควรจะเรียบร้อยแล้ววันที่8ถึงที่เหลือยังไม่ได้ทำมันควรจะเป็นแค่การตั้งบายศรี ฉัตรที่ตั้งทุกคนคิดเหมือนดิฉันเพราะวันนี้เขาต้องไปตรวจตราเพื่อจะขยมดูว่าอุ๊ยมันแข็งแรงนะเพราะว่ามันเบี้ยวๆที่เห็นตั้งแต่เมื่อคืน FC เขาก็มองอยู่เหมือนกันดีค่ะ FC เห็นอะไรที่มันดูจะอันตรายทักท้วงติงกันอันนี้เป็น FC ที่ดีอันนี้เรื่องจริงดิฉันเองก็เห็นอยู่ว่าแม่งเบี้ยวๆพิกลดูมันไหวเอ็น <laughs> วันนั้นถ้ามีลมมีอะไรขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันมีผู้คนอยู่ตรงนั้นมันอันตรายนะคะแต่เราจะเห็นเลยว่าความพร้อมของงานไม่มี งานตรงนี้มันควรจะเสร็จ มันควรจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วจะเหลือก็คือรอบายสีเท่านั้นเองทีนี้คนที่ช่วยใน